เพื่อนๆวันนี้ป้าจะทำปอเปี๊ยะ ไปให้เพื่อนฝรั่งกินด้วยค่ะ มีหัวหอมมีแครอทมี อ่าวุ้นเส้นด้วยค่ะ กระหล่ำมี เนื้อบด ครึ่ง กิโล ปอเปี๊ยะห่อหนึ่ง ป้าจะผสมกันก่อนผัดมันก็จะได้เข้ากันดีค่ะ ไม่ต้องใช้เวลานานด้วย ป้าจะใส่ กระทะเหล็กนี่นะ ใส่ หัวหอมใหญ่ก่อนค่ะให้มัน ให้มันใน ให้มันหอมนิดนึง ป้าจะใส่ซีอิ๊วขาวนะเพื่อนๆ ใส่ซีอิ๊วขาวใส่เกลือ ใส่รสดีนิดนึงนะฝรั่งเขาไม่ เขาไม่กินเยอะกลัวเขาเลี่ยนแล้ว เขาจะป่วยไง ประเทศนี้กินเค็มไว้ก่อนแต่ป้าไม่ทำเค็มหรอกค่ะ ปรุงเครื่องเสร็จแล้วเพื่อนๆ ป้าจะใช้มือเลยนะมันก็เร็ว เดี๋ยวผัดแล้วไปผสมกันอีกครั้งนอก ป้าต้อง ผัดสองหม้อค่ะ สองกระทะ จะห่อแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่นะจะห่อแล้วค่ะ โอ้นี่ลูกสาวเขา ห่อให้นะคะ ลูกสาวคนสวยนี่ จิ๊กจิ๊กน่ารักไหม วีโอไอ
ถ่ายแล้วนะคะ
beautiful ไหมลูกเออถ่ายถ่าย
ไม่มีค่ะ beautiful ค่ะ
beautiful ไม่มีโอ้ยจ่ายเลยลูก
กล้องสดนะคะ
กล้องสดเหรอ
ทำอะไรคะ
อ๋อทำปอเปี๊ยะค่ะทำปอเปี๊ยะเออเออทำปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะค่ะ ปอเปี๊ยะสวีเดนนะคะ
ปอเปี๊ยะสวีเดน ปอเปี๊ยะสวีเดน
สีสวยค่ะน่ากินค่ะ
สีสวยสีสวยลูก เออพอแล้วพอแล้วเดี๋ยว
ขนมจีน หนูหนูเห็นหนูรู้หนูเห็น
เออโอเคนะนี่ จะเสร็จแล้ว
เพราะว่าหนูก็
ข้าวเย็นเพื่อนๆส้มตำ อ่า ไม่เผ็ดมากลูกชายเขาไม่ชอบเผ็ด
อืมชอบแต่มันกินไม่ได้ ไม่
ก็นั่นแหละถือว่าไม่ชอบแล้ว
ร่างกายมันไม่ชอบ
อืมโอเค เอาปอเปี๊ยะไปให้ยายเพื่อนๆ ให้ยายคนข้างบ้าน แกอยู่บ้านหลังโน้น ป้าต้องลงไปเดินหนาว